อยากปั้นลูกแคนดี้ให้ได้ 1T ต้องเข้าใจ 2 buff ใหม่นี้ไปดูกัน โอเคครับ หลังอัปเดตใหม่ก็มีการแก้บั๊กสปริงเกอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็มี buff ใหม่มาเสริมนะครับทำให้ผลของน้องๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเวอร์ถึง 100 โลก็ได้นะครับ แค่ 70 โลก็พอ มาดูกันครับว่า buff ใหม่มีอะไรบ้าง 1. buff ภูเขาไฟหรือ Molten นะครับ อันนี้มันก็พอๆกับซอมบี้เลยนะครับ มันก็คือคูณ 25 นั่นเอง แต่ความยากของการได้ของมันเนี่ยต่างจากซอมบี้นะครับ คือซอมบี้เนี่ยพี่ให้ 5 เต็ม 10 นะครับ แต่ buff เนี้ยพี่ให้ 10 เต็ม 10 นะครับ 2. buff อุกกาบาตวิธีที่จะได้ buff นี้นะครับน้องต้องให้ผลไม้ของน้องเนี่ยติด buff ดาวตกก่อน จากนั้นเอา Star Caller ไปวางรอบๆผลนะครับ จากนั้นก็รออีเวนต์ดาวตกมานะครับ ก็จะได้ buff นี้มานะครับ ซึ่งมันจะคูณ 125 เลย ส่วน buff burn ที่มันคูณ 4 ที่ได้จากทุกอย่าง พี่ไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะมันคูณแค่ 4สำหรับน้องๆที่เป็นสายปั้นผลไม่ต้องมี buff นี้ก็ได้นะครับ ถ้ามีพวก rainbow แล้ว เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆที่ปั้นได้ลูกใหญ่จนมายื่นออกมาจากสวนแล้วเนี่ย ให้หันหน้าหรือย้ายเข้ามาทางแปลงของสวนนะครับ อย่าให้ออกจากกรอบของสวนเด็ดขาด เพราะพี่เพิ่งมาสังเกตช่วงอีเวนต์แจก buff แอดมินหรือ buff ที่มันแจกเนี่ยเฉพาะตอนอัปเดตอ่ะมันดันไปติดลูกเล็กๆที่อยู่ในสวนนะครับ อย่างเช่นลูกแคนดี้ลูกนี้นะครับ น้องจะเห็นได้ว่ามันได้ buff Heaven และก็มีอีกหลายๆลูกเล็กๆของพี่นะครับที่ติด buff ภูเขาไฟ ถ้าน้องไม่อยากพลาดอ่ะก็อย่าลืมตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วเจอกัน